จีรพันธ์ละแมนบอนั่นมันสิลงปากกับมากซะเด้
คุยลุยก็ได้หรือว่ายังก็ได้จังโอ้เอา
โอ้หมอแกน
เอา บ่หมอแค้น
มี หมอแกนมาได้ใจครับ
หัวตะมาหอด
มาตามาหอด หมอแกนชื่อยังเนี่ย
หมอแค่นละน้อยเอวสลาตันก็เก่าละ
เออ
โอ้ย
มีมึงบันเอาปากว่ากับปากว่าสันเอาเป้าขึ้น
มาได้ดิ
ละปากวากเอ้ยแก้มเจ้าปากวาก
บ่มีในพจนานุกรมในก่อนเนี่ย
<laughs> เจ้าละพดสื่อว่ามากจีรพันธ์ละแมนบอ
แสดงว่าข่อยเป็นไฟยิ่งมันนี่ตอนนี้
ผู้ชายผู้ยิ่งเกี่ยวอยู่ ผู้ยิ่งเกี่ยวอยู่
เออ
เออ
เมื่อนี้ข่อยมาพ่อหมอลำบายซ้าย เป็นตาจับเป็นตาบายเทนอพี่ เบิงเบิงดีๆคือเป็นตา <laughs> เอามาลองสระอีเนาะ
เออเอาซะก่อน
แทกนอพี่
มาในสู่บ้าห้องมานี่
ไม่ว่าได้ญาติว่าได้เรื่องเสื่องแม่
เอาอ้อย
อาจารย์ครับชุดจะแน่น มากนี่แหละ
เอาเงา
ยาวชุดจะแน่น
เอาตี
เฮ้ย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 
ก็ว่าจับกันไว้เนี่ยเนาะ
โอ้ยเนาะบาเป็นเพิ่นต่อไปไก่เนาะ
โอ้ย
แม่นวาดเดี๋ยวนี้แม่นวาดเดี๋ยวนี้ขันมาฟังเดือเขียวฟังเดือเขียวฟังเดือเขียวดำเดี่ยวเขียวใหม่ฟังเดือเขียวดำเดี่ยวเขียวใหม่พอพระไทยเดี่ยวไอ้มาหมายรวมพอผู้ใดเกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เกี่ยวไก่ไก่เสียใดบ่มาเห็นยันตะเป็นกำเมนสังกะเซ็นลงหอยสวิซอยลมลงเหล่งลงเหล่งเป็นนั้นเด้อเป็นละสะเพิง สั่นเพ่งกับเมื่อมาถ้าเสหอยตัวดวงตัวก็ไหวผู้นอนเปผู้เซ่ไปทำผู้แข่งแข่งกับแค่หัวบวกบานบางบางเบือกไปโบโอ้ยลมกันเดือดลบมาพัดเกิดเปียง เกิดเป็นแสดงการเสื่อนไหวงามหลายนี้เทพตอนไปก็อินปองลงมาอันนี้จ๋าคนงามอารามสีช่วยโกพระจันโทเดือดแมนถึง
เดี๋ยวอาจารย์ จะของเศร้ากัน
แต่ว่าเกี่ยวเด้อมันยังวะเนี่ย
สมพอกูเกี่ยวมันก็เป็นมินมิน
เออ
หมอแค่นั้นที่สิมาเกี่ยวหมอลำนี่แม่
เอาคุ้มขี้ให้เราอยู่ไหม
ขี้พี่ผู้พุ่มขี้อันนั้นเขาเอิ้นคุ้มเซิง
บ่ยันเราเป่าบ่ถือคน
มึงเด้ออีเอลสาราตันเด้อมึงสิได้ขาจงกับขึ้นมีเฮียนบ่
มึงกับกองดาวให้กูดีคักน้องหมอแค้นก็ได้
โอ้
ห่วงกันดีๆเขา
มานี่อย่าไปยุ่งไกลเขา วันนี้เตะปากเอาจังบาทเด้อนะ
มึงอยากเฮ็ดดังไหมบ่อีหมอแค้นนี่ฮะมึงบอกภาษาอย่างมัน
จักแล้ว คือเป็นเอวมุนๆซะได้มัน
เอ้ย
อย่าไปอยู่ไกลเขากันหมอแค่ข่อยก็ไม่อยู่ใกล้ๆข่อยต้อง
เอาเกี่ยวให้มันแล้ว
ยืนอยู่อันบ่ต้องออกมา
ยิ้มนี่ละเถิดแม่นวลน้อยยิ้มนี่ละเถิดแม่นวลน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำมุนตาแม่มหาเสน่ห์มุนตาแม่มหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตสะเลลอยลงชมนางยิ้มฝันยิ้มครับโอ้ย ชมนายอิมุบันกินข้าวที่มาผู้นี้โพดแทบผู้แลแล้วแห่งสบายหอมดอกสละกินมาเล็กวันตัวฉันเห็นจะสันลำพึงตัวเข้มเห็นจะสันลำพึงสองไหล่ของเธอนั่นกระตึงสองไหล่ของเธอนั่นกระตึงหน้าอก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 ของเธอนั่นกระตึงหน้าอกของเธอนั่นกระตึงกับผมอกข้าดึงถึงผู้สิริมาใบหน้าของเธอก็เราสวยมานี่ใบหน้าของเธอก็สวยผมเป็นมวยเกตก้าวมาดีชูช่อเหมือนดอกนาทีชูช่อเหมือนดอกนาทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีหอมสักทีหอมสักที
ฮะ
ก่อนรับเขาบอกว่าให้หอม
ว่าจังไดก็ต้องเฮ็ดจังซั่นติ
แมน
เอา
ว่าเจ้ามากันจังไหนนี่ก็บอกหอมใหม่มึงเนี่ยเอา
เอาเจ้าแม้เป็นผู้ล่ำขอหอม
เอาล่ำใหม่ ขอหอมสักทีไหม
ขอหอมสักทีขอรูปสักทีขอจูบคอยดิ
เออขอหอมขอหอม
ขอหอมสักทีขอรูปสักทีขอจูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณบุญใจหน่อยบุญใจหน่อยบุญ
เดี๋ยว
ใจหน่อยมาบังคอยสิได้ความ
เดี๋ยว
ใจหน่อยมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอา
ไอ้เพิ่นตีกลองดีแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
ลงมา
ไม่หยัง
ปีกไก่ในกระเบิดทอดเขาเป็นเศษยังว่าลาบอยู่ มาซูนแท้
เอากระนัดกันไปกับคอหอม
อันเห็นนักดนตรีไม่บ่ได้นี่นี่
เอา
ทุ่มอย่างเดียวเลย
โอ้ยโดนเทียนหลงเขาว่าเนาะ
นี่
เออ
ว่าแต่เห็น
ย่อแห้งไหล
ว่าแต่เห็น
เพราะแต่เห็น
เอาอันมากิรพันธ์คือว่าอันพ่วงครูมากกับผู้ใดมือนี่
มีอีกอยู่
ผู้ใดอ่ะ
มี
จะรูปในหอมบ่มังหันดิ
กำลังสีหอมเหรอครับว่าไอ้หอมจ่อย
โอ้จะเสียอีกเศษหนึ่งกี่ท้อง
เดี๋ยวชื่อว่าเรื่องยังกัน
อีหยังเกาะผู้ใดถามหา
เอา
โอ้ยไอ้นอก
ประเชิญกับสิขึ้นได้ดิ
พูดไอ้นอกบัดนี้
เอาน้องแหลไปละมา
แอนอลแหล
เอาแอนอลดีบ่นี่คนละคนบ่
คนละคนคนละคน
โอ้ยแห่งว่าศิลปินรับเชิญมา
เฮ้ยกันเย็นผู้สาวเลยเป็นสะอุกสะ
อาจารย์แม็กกี้เสียคอยคล้ายบัตร
เออโอ้
เอาสวัสดีค่ะคุณมาธีรพันธ์สวัสดีจากรอบมันมู่เจ้าเฮ็ดอีหยังนี่มันขึ้นยางว่นกันอยู่
เอาบ่ว่นจังไหนเนาะ
ฮะ
กำลังเกี่ยวกันคุ้มเซิงโอ้คุ้มเหมือน
ผู้ใดเกี่ยวไผ่
ฮะ
ผู้ใดเกี่ยว
มุนอุ้ยปุยอยู่ตอนนี้
ยักข่อยกับงงกันข่อยล่ำเมียงบูบังหันนี่
เออแต่ว่าตอนนี้นะข่อยอยากเห็นหมอเจ้าสองคนเกี่ยวกันสิเด
เกี่ยวกัน
พอดีเลยก่อนบังหันพอนั้นจบเลยอีกทอน
นั่นน่ะขอหอมสักทีขอลูบสักทีขอจับสักทีละขอบี้สักที
ข่อยบริยาน
เออ เอาแม่
แม่ขอเอาคุณมาคือเบิ้งเนี่ยอุ้ยหมอแค้น
เอา โอ้ย
ความดันไปตะขึ้นว่าละหมอแค้น เอาช่วยแอวก่อนช่วยแอวก่อนเจ้าเฮ้ย
มันเนี่ย
เอาก่อนสิไปฟังหลองฟังลำให้พี่น้องเบิ้งแอวหมอแค้นก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ หมอแค้นลาน้อย กาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง เอ๊ะ
หมอแก้นคนนี้มาเป็นตาเห็ดย้ำเก่งเลย
เป็นเพื่อเป็นเด้าเด้าห่างๆว่ะ
คือขาใส่
คือจัง
บ่คือดอก
คือจังเจ็บเอว
ผู้ก็เสียสิทธิ์ถ้าคอยอย่าเพิ่งมาเจ้าเกี่ยวกันมาสู่เขาโลก สู่เขามันได้เด้อ
โอ้ได้อยู่แล้วมื่อนี้ประมาณเกิน200
เอาก่อนมาหัน
คือจังข่อยสูงๆอยู่จังไหนนี่ล่ะ
เอา
เวลาอยู่หนาเวทีกับยืนขึ้นได้ไหมน่ะ
โอ้ยไรที่แล้วกับเบาเราได้แอน ให้เกียรติศิลปินเนี่ยเธอ
ศิลปินในแกศิลปิน
ให้เกียรติศิลปินนะ
รับผู้หน่อยรับผู้หน่อย
อย่าหยันเขาอย่าหยันเขาสู่กันมันได้
แม่นบานเดี๋ยวนี้แม่นบานเดี๋ยวนี้ เนี่ยลืมจำมันนี่
เอาเกี่ยวแค่กัน ให้ไอ้เกี่ยวก่อนเดี๋ยวเจ้าคิดก่อนล่ำมาแม่มันนี่เกี่ยวแอนนอละดี แม่นว่าเดือนะ แม่นว่าเดือนะกระทั่งพ่อใหญ่นั้นเปิดปัดว่าหมอลำพ่อใหญ่นั้นเปิดปัดว่าหมอลำให้ตัวลำก่อนเกี่ยวเกี่ยวกันให้มันมวนน้องเอ้ยน้องเกี่ยวเขาสาวหมอลำเข้ามาเป็นคู่จอละน้องละกี่กอบจองส่วนว่าน้องยังเฝ้าในแดงสั้นว่าน้องยังเฝ้าในแดงสั้นอดสาเด้อให้จะอดสาบัง สาบังพี่ชายบนเกี่ยวก็เหลียวเห็นหน้าขาวมาเปื่อนเปื่อน เห็นหน้าขาวมาเปื่อนเปื่อนตกกระเทือนในพ่อนะ
ไปเกี่ยวคุณเจ้ามึงหนาเห็นหนายากกับคุณอ่ะ
คิดออกแล้ว
นะ
คิดออกแล้ว
เนี่ย
มามาดิ
โอ้ย
โอ้ ขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอหอมสักทีขอลูบสักทีขอจูบสักทีขอจูบสักทีขอล้ำขอจูบสักทีขอจูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณขอลูบสักทีจะได้ไหมแม่คุณขอหอมสักทีจะได้ไหมแม่
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อันนั้นก็บ่จะขัดขืนเขา
สิว่าคัดคืนยังไงกว่านี้ตกห่านแล้วแม่
เออ เป็น
กุ้มค่าเลย
พ่อหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอล่ะ
มันมีทำนี่ก่อนนี่มันหอดคอหอมคอจูบ
กะสิท้องกะสิโพดพ่อคัดปานนี้ก็ไปล้างหานโหลดไป
เออ
เจ้าก็อย่าบอกศิลปินรับเชิญได้นี่
เอารับเชิญบอก
เจ้าอย่าไปไหวเล่าคักหลาย
เอาจะเคยขอโทษสัน
โอ้ยมือเจ้าก็ได้เนาะ เห็นว่าเห็นเราสมือกับไทยเกียรติแล้วแน่มันนี้เราเป็นศิลปินรับเชิญแน่
ศิลปินรับเชิญ
เจ้าเห็นว่าบ้านฮักมาร์กจิ
ว้าว
ไม่ได้ธรรมดาเด้
ธรรมดาเลย
มื่อนี้เราสิคล้องมาไล่จักบาทเจ้าว่ะ
อันไอครับขอผมจาก20 บาท
ให้เกียรติศิลปินเนี่ยเจ้าให้เกียรติศิลปินเนี่ย
เอาสิอันเขาเอาศิลปินของเขานี่ไปเก็บเขาของสักอย่าง
เออ
เอา เดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงครูกับเพิ่นก่อนจะเข้า
ผมมันเข้าปาก
จ้าขออนุญาตร้องเพลงครูกับเพิ่นไอ้บ้านไอ้เข็มเดี๋ยวลงไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ค่อยกันมาอีกเด้อจังหน่อยเด้อ
ได้
จ้า
ไม่ได้ซ้อมเลยนี่
มาหมอเขียนมาบ่
แค่
แค่นี้ยังวะนี่
โอ้ยเอาแป๊บซี่ไปสิเอาไปเก็บดอก
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ลองซะได้หล่ะเด้อ
จะเป็นบอมี่สคริปต์ให้เนาะเจ้าอะไร นี่แหละค่ะความเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะบ่ค่อยสิมีสคริปต์ปานใดส่วนมากก็สิเรียวๆเจ้าร้องเพลงจักเพลงเหรอว่าหันนี่
ลองสองสามเพลง
สามเพลงมื้อนี้เจ้าสิร้องจักเพลง
แมน ได้เบิดมื้อนี่มาเช่าไงก็ได้มื้อนี่
เจ้าเว้าเองเด้อ
เออข่อยมาเกิน200มื้อนี่
เจ้าเว้าเอง โอเค บ่เป็นการเสียเวลามวนต่อเลยกันแล้วกันกับผลงานเพลงนี้ค่ะ
ครับผม ผลงานเพลงนี้ครับ
เพลงหยังคะ
ห้อยกอดครั้งสุดท้ายครับขอกอดได้บ่
ขออนุญาตบังสินได้บ่
ได้คือกัน ไปอาจารย์ลุย